รอลุ้นกันต่อแฟนผีเซ็งอนาคตเทนฮากยังคลุมเครือ ได้มีการประชุมนะครับพูดถึงอนาคตของเอริกเทนฮากว่าจะได้เป็นอย่างไรต่อไปจะถูกปลด หรือจะได้คุมต่อนะครับก็มีการประชุมเสร็จสิ้นเป็นเรียบร้อยแต่ว่าตอนนี้มันยังคลุมเครือกันอยู่เลยครับว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่ว่าจากการรายงานล่าสุดของคาเวโซเอนโคครับนักข่าวจาก Sky Sports ก็ได้รายงานนะครับว่า ไม่มีสิ่งไหนบ่งชี้นะว่ามีการตัดสินใจกันแล้วในการประชุมผู้บริหารประจำเดือนของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ก็เสร็จสิ้นกันไป โดยมีวาระการประชุมเกี่ยวกับอนาคตของเอริกเทนฮากครับจากผลงานที่สุดย่ำแย่ นะครับก็คืออยู่อันดับที่ 14 ของตารางชนะได้เพียงแค่ 2 นัด นะฮะในฤดูกาลนี้จากการลงเล่นไปณเวลานี้ 7 นัดมีเพียงแค่ 8 คะแนนเท่านั้นนะครับ โดยทาง The Guardian นะครับก็ได้รายงานในการประชุมที่ตัดสินอนาคตของเทนฮากเนี่ยได้เริ่มกันไปแล้วนะครับว่า ดูทรงแล้วเนี่ยเทนฮากน่าจะได้คุมทีมต่อจนจบฤดูกาลไปก่อนนะครับแต่ว่าหากมีการปลดเนี่ยมติก็อาจจะให้รุดฟานนิสลอยเนี่ย ทำหน้าที่รักษาการเป็นอินเทอริม คุมเป็นจบฤดูกาลไปก่อนเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะว่า กุนซือที่บอร์ดต้องการเนี่ยยังมีงานกันอยู่นะครับส่วนทูเคิลที่วางเอาไว้เนี่ยไม่ใช่ตัวเลือกแรกนะ ที่โอมาบาเรดาซีอีโอคนใหม่ต้องการนั่นเองครับก็เรียกว่ากระแสข่าวเนี่ย มันทำให้แฟนแมนยูไนเต็ดเนี่ยมีทั้งกลุ่มเซฟแล้วก็กลุ่มที่อยากให้ออกแหละ นะแต่ประเด็นหลักๆเลยเนี่ยทางบอร์ดบริหารก็มองว่า เกมล่าสุดเนี่ยก็คือเสมอกับแอสตันวิลล่า นะฮะมันก็เลยแบบทำให้เทนฮากเนี่ยได้คุมทีมไปต่อนะครับผมในด้านของร็อบดอสันนะครับก็ได้มีการรายงานเหมือนกันนะครับว่าเทนฮากเนี่ยได้พูดคุยกับผู้บริหารหลังจบเกมที่แมนยูไนเต็ดนะครับเจอกับแอสตันวิลล่าไปแล้วก็เสมอไป 0-0 ที่วิลล่าพาร์คเนี่ย แต่ว่าก็ไม่รับการบ่งชี้นะว่างานของเขาอยู่ในความเสี่ยงทำให้เชื่อกันว่าเทนฮากเนี่ยจะไม่ถูกปลดแล้วก็ถูกไล่ออกไปนะครับในขณะที่ตำนานแมนยูไนเต็ดนะครับอย่างเวนรูนี่เนี่ยก็ได้พูดถึงประเด็นนี้ครับเขาบอกว่า เทนฮากเนี่ยเหมาะสมเป็นผู้จัดการทีมของแมนยูไนเต็ดหรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่การพิจารณาของเจ้าของทีมนะ แต่ว่าเทนฮากเนี่ยถือว่าเป็นผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมทีเดียวเขาคว้าถ้วยรางวัลมาแล้วในทุกที่ที่เขาไปและก็ยังคว้าถ้วยรางวัลกับแมนยูไนเต็ดอีกต่างหาก รูนี่ก็พูดแบบเป็นกลางๆก็พูดตามความจริงนะครับว่าเทนฮากก็สามารถคว้าถ้วยแชมป์ในทุกที่ที่เขาไปคุมทีมแหละและคุมแมนยูไนเต็ดก็ได้คว้าแชมป์มาไม่จะเป็นคาราบาวคัพหรือว่า FA คัพก็ตามนะครับอย่างที่บอกไปครับว่า อนาคตเนี่ยมันคลุมเครือไปอย่างมากครับว่า เทนฮากเนี่ยจะเป็นอย่างไรแต่ในช่วงของพักเบรกทีมชาติแบบนี้นะครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็จะกลับมาเตะอีกทีนึงนู่นนะครับในช่วงของ ปลายเดือน ตุลาคมนู่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ ดูแล้วความเปลี่ยนแปลงมันน่าจะยังไม่มีอะไรเลยครับเทนฮากก็น่าจะได้คุมต่อไปโดย ต้องมาวัดกันต่อไป นะว่าถ้าผลงานยังย่ำแย่กันต่อไปเนี่ยอาจจะรุดฟานิสลอยอย่างที่ The Guardian เนี่ยได้รายงานนะครับจริงๆทาง The Guardian ก็ได้มีการรายงานเหมือนกันนะครับว่าจริงๆแล้วเหมือนกับทางเซอร์จิม แรตคลิฟเองเนี่ยก็อยากปลดเทนฮากเหมือนกันแต่อย่างว่าแหละครับว่าการปลดตอนนี้ตัวเลือกของแมนยูไนเต็ดเองเนี่ยมันก็มีเลือกให้น้อยเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นถ้าตอนนี้ว่างงานอยู่นะครับเกรธ เซาเกตแบบนี้ แกรมพอตเตอร์แบบนี้โทมัสทูเคิลแบบนี้ นะฮะซึ่งถ้ากลับมาเตะอีกทีนึงแล้วมันยังไม่ดีจริงๆเนี่ยนะฮะซึ่งเดี๋ยวจะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเยือนเฟเนบาเช่ เยือนเวสต์แฮม แล้วก็เล่นในบ้านในเกมครับเจอกับเลสเตอร์ซิตี้แบบเนี้ย มันอีก4เกมครับในเดือนตุลาคมเนี่ยถ้ามันยังย่ำแย่จริงๆเทนฮากอาจจะไปก็ได้แต่ว่าโอกาสไปรุดฟานิสลอยเนี่ยคุมขตราทัพไปก่อนก็ถือว่าสูงอยู่เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแฟนแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็ต้องอดทน ตั้งใจรอกันไปก่อนแล้วกันสำหรับเรื่องของผู้จัดการทีมคนใหม่
หากคุณชื่นชอบคลั่งฟุตบอลเหมือนกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามได้ 3 ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube และ TikTok คลั่งฟุตบอล เราจะมาพูดคุยเรื่องราวสุดคลั่งในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยในทุกๆวัน ขอบคุณครับ